บรรยากาศบ้านเฮายามฝนอากาศดีดีพี่น้อง เบิ่งโลด ท่งนากำลังเขียวเลยเนาะค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วหญิง สิพาพี่น้องเอฟซีไปหาหน่อไม้มาแกงกินเที่ยงแซ่บๆ จ้า มื้อนี้ กอหน่อไม้ก็บ่ใกล้บ่ไกลจ้า อยู่หลังบ้านหญิงเปิ้นนี่แหละจ้าหญิง ก็สิพากันเลาะหาย่างส่องกันซะก่อนเนาะจ้า มดหลายหลายจ้าในป่าหน่อไม้เนาะ เล็งๆ ไว้แล้วสิเอาสองหน่อไปแกง ไปเสิร์มอ่อนๆ แกงกินยั่วๆ เลยจ้าพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอฟซีค่ะ มากินแกงหน่อไม้แซ่บๆ นำกันจ้า ได้หน่อไม้แล้วก็สิเอาไปปอกไปเสิร์มไว้ ก่อนอื่นเฮาก็สิมานึ่งข้าวจ้า แกงหน่อไม้ต้องกินกับนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะจ้าพี่น้อง จั่งเข้ากัน ก่อนสินึ่งข้าวก็แบ่งข้าวเบือไว้ถ้าตำใส่แกงหน่อไม้จักหน่อยจ้า แกงหน่อไม้นี่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำยานางกับข้าวเบือเนาะจ้าพี่น้อง ตำหมากเผ็ดใส่ลงไปพร้อมข้าวเบือจักหน่อย มักเผ็ดก็ใส่หลาย กินบ่เผ็ดก็ใส่หน่อยเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นพวกเครื่องที่สิใส่นะคะ ก็สิมีหมากอึ มีผักยอดฟักแม้ว มีผักกะแยง ผักอีตู่ ผักเนา แล้วก็สิแกงใส่เห็ดดินนำจ้า เห็ดดินนี่เอามาแต่บ้านหญิงเปิ้นจ้า อัดใส่ช่องฟรีซไว้หนึ่งถุงเนาะจ้า อยากยามใดก็เอามาละลายน้ำแข็งแกงกินจ้า ละลายน้ำข้าวเบือกับน้ำยานางนะคะ แล้วก็สิใส่ซี่โครงหมูจ้า หมากอึก็ใส่ลงไปพร้อมกันเลยจ้า แนวมันเปื่อยยากเนาะจ้า หมากอึกับกระดูกหมู บ้านใดบ่มักใส่หมูก็ตัดออกก็ได้เด้อจ้า ซี่โครงหมูแล้วแต่มักจ้าหญิง บางคนก็แกงใส่ปลาใส่กบใส่เขียด หรือว่าได้เห็ดแล้วเขาเจ้าก็สิบ่ใส่หมูจั่งซี้นะ ก็แล้วแต่มักเนาะจ้า แต่ว่าส่วนโตชอบกระดูกหมูก็เลยใส่นะคะ หน่อไม้ที่ต้มไว้ของเราเนาะค่ะ เสิร์มเป็นตอนน้อยๆ บางๆ จ้ะพี่น้อง แกงแล้วมันจั่งเข้าเนื้อเข้าหนัง สีสันเป็นตาแซ่บบ่ แกงกินเที่ยงฮ้อนๆ แดดออกอ่อนๆ พอดีค่ะ บรรยากาศ ระหว่างที่รอกระดูกหมูกับหมากอึเปื่อย เฮาก็สิออกมาเก็บผักอีตู่สู้ชีวิตของเฮาจ้า ปลูกไว้สองสามกระถางกับผักกะเพราไว้ถ้ากินจ้า แต่ก็สู้ชีวิตอีหลี เพราะว่าเด็ดกินซุมื้อ <laughs> แฮ่งแต่มีต้นผักอีตู่ แฮ่งแต่มีแนวแกงเนาะหญิงเนาะ <laughs> มันผันพอได้ใส่ค่ะ ผักอีตู่ต้นปลูกเองมันสิหอมแหน่จักหน่อยเนาะ กลับเข้ามาที่หม้อแกงหน่อไม้ของเฮาต่อจ้า ปรุงรส ใส่รสดี ผงนัว น้ำปลาแดก คนจักหน่อยแหน่เด้อจ้า ย้านข้าวเบือติดก้นหม้อหญิง กะว่ากระดูกเปื่อยนะคะ หม้อเดือดแหน่จักหน่อย แล้วเฮาก็เริ่มใส่เห็ดใส่หยังลงไปเลยค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้ต้มจืดไว้แล้วนะคะ แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้า ใส่เห็ดลงไป ใส่ผักนะคะ ผักมื้อนี้ก็หลายอย่างเด้หญิง แต่ขนาดหลายอย่างปานนี้ก็ยังไปเล็มผักอีตู่สู้ชีวิตเนาะจ้า มีผักยอดฟักแม้ว มีผักกะแยง มีผักเนา มีผักอีตู่จ้ะพี่น้อง แกงกินหม้อใหญ่ๆ ใส่ผักหลายๆ เนาะจ้า มาเด้อค่ะพี่น้องเอฟซี มากินแซ่บๆ นำกัน หม้อใหญ่ๆ เลย แบบโพดโพ ทุกอย่างสุก ซิมเบิ่งรสชาติโอเคลงตัว หมูสุก หมากอึเปื่อย ก็จะตักเสิร์ฟ มาเด้อจ้าทุกคน มากินแซ่บๆ นำกัน มื้อนี้กินกันหน่อยคน บ่ได้เทใส่พระธาตุ แต่ถ้าพี่น้อง FC มากินนำก็สิเทใส่พระธาตุใหญ่ๆ อยู่ <laughs> มื้อนี้ก็เลยได้ตักใส่จาน มาจ้า มาแซ่บๆ นำกัน มื้อนี้ขอตัวไปกินแกงหน่อไม้กันเด้อ